ครับผมแกะกล่องรีวิวครับผมเสื้อสูบ ห้าพันแปดร้อยสี่สิบหก มิลครับ จาก ค่ายนี้นะครับผม ตามตัวอย่างนี้นะครับ ว่าจะตรงปกหรือเปล่านะครับผมมาแกะด้วยกันครับ ดูสิ มีอะไรให้บ้างกับชุดเสื้อสูบ สี่สิบหก มิล ห้าพันแปด ใช้กับเลื่อย ห้าพันแปด ครับผม ดูเนื้องานสิ สี่สิบหก เอฟ ครับ ข้างกล่องก็ไม่ได้ระบุอะไรนะครับว่าเป็นเลื่อย ห้าพันแปด หรือเปล่า มาดูข้างในครับ มีอะไรให้บ้าง มีปะเก็นให้ด้วยครับผมชุดปะเก็น ปะเก็น ปะเก็น ท่อไอเสียปะเก็นคอลมปะเก็นตีนเสื้อครับ ที่เตรียมมา ดูข้างในครับเดี๋ยวดูข้างนอกก่อน คลิปปัญหาดีครับ งานโอเคเลยครับ เขียนอะไรเนี่ย หนึ่ง อี สี่ หก เอฟ เดี๋ยวดูภายในครับให้อะไรมาบ้าง ค่อยๆแกะเดี๋ยวโดนแหวนหัก สภาพแหวนก็ โอเคครับไม่หักไม่อะไรนะ กิฟล็อก สองชิ้น อันนี้ก็สลักลูกสูบครับ แถมอะไรให้อีก อ้าว มีลูกปืนปลายก้านด้วยครับผม นี่ลูกสูบเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่เป็นแบบนี้เลยไม่มีที่เจาะรูน้ำมันเนาะ ลูกสี่หก หัวเรียบๆครับไม่ได้เขียนอะไรเลยนะ ตรงหมุดครับนี่หมุดปากแหวนครับ อยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็ หนึ่งกระเยื้องมาฝั่งไอเสียครับ จุดนี้ เป็นระบบเสื้อสูบสองพอร์ตครับ งาน ค่อนข้าง หนาครับ น้ำหนักใช้ได้ครับ ไม่เบานะครับ ยังไม่กังวานเนาะ มีกรอกกรอก <laughs> จะดีหรือเปล่าไม่รู้ครับ ต้องลองครับ สำหรับยี่ห้อนี้ รอบข้างแกะดูแล้วก็ประมาณนี้ พอร์ต ไอ ดี ไอเสียอันนี้ก็ ใช้ได้ครับ ใหญ่อยู่นะ คีบก็หนาดี ประมาณนี้ ฝั่งนี้ไม่มีอะไรครับ สี่หก เอฟ ข้างบนก็ไม่มีอะไร เดี๋ยวต้องลองทดสอบใส่ดูครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง กับเสื้อสูบ ห้าพันแปดร้อยสี่สิบหก มิล ความแรงจะขนาดไหนครับผม ครับผมก็จะรออัปเกรดใส่ลูกสูบ สี่สิบหก มิล กับเลื่อย ห้าพันแปดร้อย นะครับ ตัวนี้ก็เป็นพา รอประกอบครับ ตัวนี้จะ ประกอบเป็นเครื่องอัปเกรดครับ ตัวนี้เป็นแข้งเครื่องโซแม็กครับ ใส่กับลูกสูบ สี่สิบหก มิล ตามข้างต้นนะครับ ว่าความแรงจะไปได้ขนาดไหน รอชมนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ